สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok Origin ที่คุ้มกว่าเติมเอง ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ตอนนี้ทางร้านของเราก็มีโปรโมชั่นราคาอยู่ สอง โปรโมชั่นนะครับ คือโปรแรกใช้ ไอ ดี Pass โปรที่สองใช้ ยู ไอ ดี ราคาตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ยิ่งเติมมากยิ่งลดมาก OverTopup รับเติมเกมมือถือ ราคาถูกที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทักเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมโตเกียวช่อง kyoziie หนึ่ง เอส ที นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเอ่อทดสอบนะครับประดับ ใช่ไหมตามปกเลยนะครับ มาลองประดับ แปดสิบห้า นะครับ อันเก่านะครับที่ผมใส่อยู่นะครับ แล้วก็ประดับ เก้าสิบห้า นะครับ ระหว่างไอ้ New Lost กับไอ้ตัวเนี่ยคู่ Dark Knight กับไอ้ตัวอะไรนะ Dark Knight Ghost กับ Dark Knight Emblem ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรา จะลองไปดูนะครับว่า damage มันแตกต่างกันหรือเปล่าระหว่าง ทั้งอาชูล่าแล้วก็ปาบอลเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เออตอนนี้ มันมี buff มี buff มาอยู่สิบนาทีอ่ะโอเคพอดีเลย โอเคเดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวรอ buff อาหารหมดมัน ขี้เกียจนะครับกดใหม่อ่าเดี๋ยวเราไป test กันที่ เอ่อ ห้องทดลองนะครับ นะครับ กับน้องมุนไลท์ น้องแมวตัวเดิมนะครับของเรา เอ่อเดี๋ยวมุนไลท์ เดี๋ยวเราจะเอา เอา rune เอาเฟืองออกทั้งหมดนะครับเราจะไม่ใส่ rune กับเฟืองแต่ว่า ใส่เป็นการ์ดแล้วกันนะครับเราจะเอาพวก เอ่ออะไรนะการสุ่มออกทั้งหมดนะครับ เอาการสุ่มออกจริงๆไอ้พวกนี้ก็ไม่สุ่มนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถอดออกให้หมดเลย นะครับเอาที่แบบมันมีเรื่องของการสุ่มออกให้หมด อ่ามุนไลท์เป็น demon ใช่ไหม แต่ผมจะใส่แค่การ์ดนะครับ แต่เฟืองกับ rune ผมไม่ใส่ โอเค อ่ะ อ่า ทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหมแป๊บนึงนะโอเคเดิม ผมเอายาออกก่อน นะครับ มา เดี๋ยวเราลองดูเลยแล้วกันนะครับ หมัดเก่า ใช่ไหมหมัดเก่า แบบมีอันนี้อันนี้นะครับมี เอ บี แล้วก็มีอาหารสามดาว นะครับสเต็งรวมกัน สองร้อยยี่สิบบวกนะครับ ไป อ่าหกสิบล้านนะครับ หกสิบ เอ็ม นะครับ เออเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวผมเขียนให้อ่าหกสิบ มันจะหายป่าวะ แปดห้าจุดหนึ่ง แปดห้าขีดหนึ่ง เท่ากับหกสิบ เอ็ม อ่าโอเคเดี๋ยวผมเอาไปอย่างนี้กันนะครับผมจะเขียนไว้ นะครับ เดี๋ยวถ้ามันหายเดี๋ยวผมน่าจำได้อยู่ นะครับเดี๋ยวก็ไม่ก็เอ่อกอเออรีนะครับดู อ่าหกสิบ เป๊ะๆนะครับหกสิบเหมือนกัน แปดห้าขีดสองเท่ากับหกสิบ หกสิบไปเฉยแล้วกันขี้เกียจ ไป อ่าโอเค หกสิบมันประมาณหกสิบจุดสอง หกสิบจุดสาม หกสิบจุดห้าผมจะเทสอย่างละ อ่าอย่างเท่าไหร่อย่างละ สามหมัดแล้วกันนะครับ สามเท่ากับ หกสิบ สามหมัดเป็นหกสิบหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไป เอ่อใส่ประดับ อ่าเก้าห้านะครับ อืมอันนี้ไม่บวกสิบห้าด้วยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ อ่าอันดับแรกเดี๋ยวผมต้องเจาะรูก่อนป่าวะ โอ้โห ถ้าเปลี่ยนนี่โดนโอ้โหหนักอยู่นะเอาจริง เชี่ย เอาเรื่องโอ้ยแพงยังวะ สองอันเลยเหรอ โอ้โห แล้วครับอันนี้ผมเท่าไหร่วะ <laughs> เงินจะหมด นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามา ใส่ประดับเก้าสิบห้านะครับ เนาะเดี๋ยวเรามาใส่ประดับเก้าสิบห้าดูลองดูกัน อ่ะคราวนี้ โอ้โหยันเค ใช้เท่ากันอ่ะซื้อมาสามสิบอัน ตอนนี้สอง โอ้แพงเกินพี่ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยอันนี้ที่หลัง เต็มเต็มจุกจุกนะครับ สิบใบหนึ่งแสน เดี๋ยวจะเชื่อ โอ้ แพง อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาถอดการ์ด อันนี้ผมขอขออนุญาตแบบ stat อะไรเหมือนเดิมนะ stat เหมือนเดิมการ์ดเหมือนเดิมนะครับผมจะ test แค่ตัวประดับอย่างเดียวเออแต่ผมไม่ได้ให้ดูผมลืมให้ดูว่า attack หายไปเท่าไหร่วะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูแค่ damage ก็พอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแค่ damage ก็พอนะครับ ว่าหายไปเท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวต้องใส่เป็น Mantis ไปก่อน โอเค เอ้ยทำไม พลังมันลดอ๋อผมไม่ได้ใส่อันนั้นโอเค เหมือนโอ้โหผมจำได้ว่า โอ้โห ผมยืนเมืองประมาณ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย นะ เอออันนี้ก็ หายไปประมาณสองร้อยอ่ะนะครับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เนี่ยมันหายประมาณ สองสามร้อย นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปก่อนก่อนที่ยาจะหมด นะครับเหลือสี่นาที มันจะได้ test แบบยาเดียวกัน เอ้ยผมไม่ได้ test เออเออเดี๋ยว ปาบอลอ่ะผมว่ามันแรงขึ้นอยู่แหละแต่ว่าอาชูล่านี่มันจะคุ้มหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาไปลองไปดู ถ้าหมัดที่แรงก็คือหมัดที่ติดนะครับหมัดหมัดที่ติดติดติดเอฟเฟกต์ประดับนะครับ อ่าหกสิบลองดูนะว่ามันจะหายหรือลดหรือเปล่านะครับลองดูลองดู เนี่ย attack หายนะครับมันไม่ลงตัว ลองดูลองดูนะครับ ติดประดับหรือเปล่าวะ เออเนี่ยติดเนี่ยออฟประดับหายไปนะ ดูนะ ห้าสิบเจ็ด นะครับ คือ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า อันนี้คือ ไม่นับเอฟเฟกต์ประดับ นะครับ ไม่นับเอฟเฟกต์ประดับ หายไปประมาณสองล้านสามล้าน เออ ถ้าบวกสิบห้าผมว่ามันจะช่วยได้นิดหนึ่ง อ่ะลองดู อ่ะอันนี้ติดเอฟเฟกต์ประดับเอ้าไม่ติดว่ะ หกสิบ เอ้าแกว่งเหรอ อ่ะ ไม่มีนะ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ เฮ้ย งงว่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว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 ผมจะว่า ผมว่าเรื่องไม่ใช่แล้ว ห้าสิบแปด ทำไม มีคนร้อยผมบอกว่ามันติดมันติดเอฟเฟกต์ พอติดเอฟเฟกต์ปั๊บแล้วมันแรงขึ้นเลยวะแป๊บนึงนะ ผมว่าเอางี้เอางี้เดี๋ยวผมจะตีมันติดเอฟเฟกต์ประดับ อ่ะติดเอฟเฟกต์ประดับนะ ติดเอฟเฟกต์ประดับอยู่นะ หกสิบสี่ เก้าห้าติดประดับหกสิบสี่ล้าน แต่ทำไม เออมีคนเขา ลองให้ผม มันต่อยติดติดประดับเลยไม่ใช่หรอแป๊บนึงนะสวยแล้ว แต่งั้นมันน่าจะต้องเบาลง ห้าสิบเก้านะครับห้าสิบเก้าแบบไม่มีประดับ แต่ที่แน่ถ้าเปลี่ยนผมต้องอัพ status ใหม่เพราะว่า strength ไม่ลงตัวนะครับ ผมลืมถอย ใส่หมดแล้วนะ ห้าสิบเก้า เอฟเฟกต์ประดับมันได้อันนั้นต่อไปดีๆสวยแล้วเด็กทางงานคุณผู้ชม มันได้แบบการโจมตีทั้งครั้งถัดไปนี่เด็ก ห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันไม่ขึ้นทันทีนะครับ อืม ดังนั้นผมต้อง ผมต้องอันนี้วะ ผมต้องต่อยแบบใหม่วะถ้างั้น เวลาจะเล่นถ้าเล่นประดับเนี่ย สวยแล้วสวยแล้ว เดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวผมลองปรับดู อ่ะเดี๋ยวลองลองดูใหม่นะแต่ก่อนที่ยาเออยาหมดแล้ว นะครับแต่ที่แน่อย่างที่ผมเขียนใส่เนาะ นะครับติดประดับมันหกสิบสี่ล้านถ้าไม่ติดประดับ มันเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดหกสิบ นะครับห้าสิบเก้าก็มีแต่ถ้าติดประดับก็คือหกสิบสี่แต่การที่จะติดประดับอ่ะมันต้อง มันต้องตีก่อนว่าง่ายๆนะครับ ตอนนั้นผมให้เขาลองเขาบอกว่ามันติดเลยอะเด็มันอะไรนะมัน พอเอฟเฟกต์ประดับขึ้นมันก็ติดติดพร้อมกัน แต่ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ได้ดูมันก็ไม่ได้เสียเสียเยอะหรอก นะครับ ก็เดี๋ยวไปเป็นผมขอลองอะไรอีกนิดนึง ไม่ได้นะ ถ้าติดนี้ก็คงติดไปแล้วแหละผมว่า อืม โอเค เอาเป็นว่า มันเบาลงนิดนึงนะครับ มันเบาลงนิดนึง ที่ผมต่อยอ่าสามทีแรกใช่ไหมประดับแปดสิบห้า หกสิบหกสิบหกสิบหมดเลย นะครับหกสิบหกสิบหกสิบ แต่พอผมเปลี่ยนประดับมาใส่ประดับเก้าสิบห้า อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับที่เออเพื่อนๆจะเห็นห้าสิบเจ็ดบ้างหกสิบบ้างห้าสิบแปดบ้างห้าสิบเก้าบ้างพอผมลองตีตีตีให้ติด ติดเอฟเฟกต์ประดับ แล้วผมต่อยมันได้หกสิบสี่นะครับก็ เอาตามนั้นนะครับ เอาเป็นว่ามันเบาลงแต่ แต่ก็แบบไม่ได้มากขนาดนั้น นะครับ เอาเอาเป็นว่ามันเบาลงแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้น เนาะ เบาลงแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าอยากให้เท่าเดิมอ่ะ ผมว่ามันต้องบวกสิบห้า เออ ถ้าอยากให้ มันเป็นหกสิบอ่ะไอ้ตัวเนี้ยต้องบวกสิบห้าเพื่อเอา attack สามเปอร์เซ็นต์คืนมานะครับ เอา attack สามเปอร์เซ็นต์คืนมาก็คือต้องบวกสิบห้าติด นะครับอาจจะเอาตรงนี้ด้วยนะครับบวกสิบห้าติดตัวนี้ได้ strength สิบสองแต่อันนี้อ่าไม่เท่าไหร่นะครับไอ้ตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยต้องบวกสิบห้าเอาเพื่อที่จะเอา P attack ที่หายไปอ่ะคืนมานะครับ แล้วผมต้องอัพ status ใหม่เพราะว่า อ่ามันไม่มันหารกันไม่ลงตัว นะครับ เนาะ โอเคผมก็ test ให้ดูประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องปาบอลผมว่า ดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับสาย สายปาบอลนะครับเนาะ เอาจริงๆเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผม เอ่อจะทำอะไรนะ Time Space ด้วยนะครับพอดีเลยว่าได้ เอ่อได้ประดับมาใหม่นะครับผมว่าปาบอลน่าจะ ดีขึ้นนะครับแล้วก็ patch balance ล่าสุดใช่ไหมเขาก็ buff ปาบอลให้ปาแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้เจาะเกาะทุกคนก็น่าจะเยอะแล้วนะครับน่าจะเรื่องปาบอลน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เออส่วนล่าบอสผมว่าผมก็ยังเชียร์ เชียร์อะไรนะ เชียร์อาชูตายเกิดเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นว่าข้อสรุปนะครับ เบากว่าประดับ แปดสิบห้า เล็กน้อย นะครับก็คือประดับ เก้าสิบห้า จะแกว่งแกว่งมากกว่าก็คือตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะห้าสิบเจ็ดจนถึงหกสิบนะครับแต่ก็ต่อยถึงหกสิบเหมือนกันแต่ก็มีโอกาสลงไปแบบ ลงไปเยอะกว่านั้นนะครับเนาะ แต่แต่ผมว่า ถ้าอยากให้มันเท่าเดิมอ่ะต้องบวกสิบห้าไอตัวนี้ให้ได้ P attack สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างน้อยมันก็น่าจะกลับมาเท่าเดิม เนาะ นะครับผม ก็เป็นเอาเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ปาบอลเหรอเดี๋ยวผมเออผม test ก็ผมลืม test ตอน ตอนอะไรนะตอนเปลี่ยนเปลี่ยนประดับวะเดี๋ยว ได้ป่าวะ ผมว่ามันแรงขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนอะไรแล้วบ้างวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเราลองไปปาบอลดูสักหน่อยแล้วกันนะ นะ ปาบอลผมจริงๆปาบอลผมชอบเซตนี้มากกว่าไม่รู้เป็นไรนะ อ่า เฟืองก็ไม่ต้องใส่หรอกผมว่า มาเดี๋ยวผมพาลองลองปาบอลสักหน่อยแล้วกัน นะครับ ไป เนี่ยติดประดับนะครับล้านหก นี่คือติดประดับล้านหกล้านเจ็ด เดี๋ยวรอดูประดับหายเดี๋ยวผมตีดูเฉยๆนะว่ามันขึ้นแบบเยอะไม่เยอะนะครับ อ่าประดับหายแล้วนะครับเหลือล้านสี่ ล้านสี่กับล้านห้าล้านห้า เพิ่มมาประมาณแสนกว่าๆนะครับอ่ะติดประดับล้านเจ็ด เพิ่มขึ้นมาเกือบสองแสนสองแสนแหละ นะครับเพิ่มขึ้นมาเกือบสองแสนนะประดับ สำหรับสายปลาบอลผมว่าประดับเนี้ยคุ้ม แต่สำหรับสายอาชู สำหรับสายอาชูจะเล่นยากนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอทิกอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีก สำหรับสายอาชูสำหรับประดับเก้าสิบห้านะ มันมันใช้ได้แต่ว่ามัน ใช้ยากอยู่นะครับสำหรับผมมันค่อนข้างใช้ยาก เออ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเจอทิกอะไรเดี๋ยวผมเอาบอกเพื่อนๆแล้วกันสำหรับสายอาชูตายเกิดหรือสายอาชูธรรมดาก็ได้นะครับสำหรับประดับเก้าสิบห้าเนาะผมก็เทสดูแล้วใช่ไหมว่าเอ่ออะไรมันดีกว่านะครับ เนาะก็เป็นประมาณนี้ นะครับ โอเค เนาะก็ใครจะย้ายประดับก็ ลองคิดดูนะครับว่าเอ๊ะ ชอบอะไรมากกว่ากันผมก็ย้ายให้ดูแล้วนะครับเนาะก็ เสียตังค์กันไป เออมันก็ดีเหมือนกันแหละนะครับอย่างน้อยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยก็เอามาเล่นปาบอลได้นะครับเดี๋ยวผมแค่บวกสิบห้า นะครับผมแค่บวกสิบห้าเข้าไปใหม่เออแค่บวกสิบห้านะพูดเหมือนง่ายนะ <laughs> เดี๋ยวผมแค่เดี๋ยวผมบวกสิบห้ามันขึ้นมาผมว่ามันก็โอเคแล้ว นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาเทียบให้ดูนะครับสำหรับ สายอาชูนะครับว่าใส่ประดับ แปดสิบห้าเหมือนเดิมหรือว่าใส่ประดับเก้าสิบห้าดีกว่า นะครับว่าเออถ้าแบบ เก้าสิบห้าไม่ติด buff damage เท่าไหร่ถ้าเก้าสิบห้าแบบติด buff damage แรงขึ้นมาเท่าไหร่ นะครับเนาะ โอเคยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับผมก็เดี๋ยวก็คอยดูนะครับเดี๋ยวผม คลิปต่อไปเดี๋ยวผมน่าจะเนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยตอนนี้เดี๋ยวผมมี time space เดี๋ยวผมเอา เออเอาเนี่ยเอาประดับใหม่ไปลง time space พอดีเลยว่าคะแนนมันจะขึ้นมาเยอะหรือเปล่าเนาะ นะครับจากเทียบจากคลิปก่อนๆนะครับคลิปคลิปก่อนๆผมน่าจะประมาณ สองร้อยหกสิบล้านป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดดูนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิป เอ่อน่าจะเป็น time space แหละนะสำหรับคลิปต่อไปจากคลิปนี้นะครับได้ประดับมาพอดีก็เดี๋ยวซัด time space ต่อเลยนะครับเนาะ โอเคไม่ว่าเดี๋ยวผมฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวคอยติดตามครับว่าเดี๋ยวผมคอยเอ่อจะมาแชร์ trick แชร์วิธีอะไรดีๆอีกนะครับสำหรับชาวมงแล้วกันเนาะ ก็เอ่อยังไงเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับเรื่องประดับเนาะแปดห้ากับเก้าห้าเอาเอ่อเราจะใช้อะไรดีนะครับคุ้มกับค่าย้ายหรือเปล่า นะครับลองไป เอ่อคิดดูดีๆนะครับเนาะเพราะค่าย้ายก็หลักๆก็ ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมเอ่อทำให้ดูเนาะ นะครับเอาเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆอย่างคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ